ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะ กินข้าวกับอีพอนะคะอีพอเขามาเขามากินข้าวนะคะพอดีกับเจดากับมาหอดบานนะคะ มาเจอกันมากินกันนะคะอ๋อลืมเบิงให้เบิงหน้าตาอาหารนะคะ แบบเวอร์เว่นนะคะแบบโผดโพแบบอลังการสุดพลังนะคะ สุดติ่งอันนี้คือปิ้งไก่นะคะ มันก็อันนี้ตอนแรกอีพอว่าอีพอว่าสิตำเองนะแต่ว่ามันเกิดอาการบักฮุงมันเทิมเพอโพดนะ เสนอศัพท์วันนี้นะคะบักฮงเฮิมก็คือบักฮงที่สุกเกินไปนะสุกนะคะ ประมาณสุกๆนะแต่ไม่ถึงสุกมากนะคะ เออสุกหามๆนะคะเฮิมกับหามไข่ๆกันนะอันนี้นะคะ อันนี้คือส้มตำนะคะ อันนี้ก็ก็เลยไปซื้อมานะคะ โอเคพี่น้องคอยพร้อมเลยได้ที่หนึ่งคุณพร้อมหรือยังที่จะดูฉันกินนะคะคุณนั่นนะคะอยากกิน อยากกินตำเองบ่อยากซื้อนะคะมูนี่นี่อยากกินตำเองนะอยากตำกินเองมันจังแซ่บเป็นบ่
เห็นมาแม่แกกินน้ำเนาะเจ้าค่ะ
บ่อยากซื้อ ยายไล่สิลงมาเหรอ
หัวซักลงได้เกมก็ไปล้างมือหักหักล้าง
ยายไล่เจ้าคือบอกกาดีๆยายอันนี้รถนั่งกันสิต่ำลงใส่กันลังคุณนะคะเพชรแต่ได้ยายไล่
ไปกินไหวไปแล้วบ่ เอาแต่กะโหลกกระแทมเนาะ
หอม
ไม่เรื่องเยอะ
อืมทำแบบนี้ไง
เดี๋ยวสิลงหาเที่ยวเนี่ยก็สิย่างให้ดูนะคะ
งานไปแล้วไกลก็ไหม
แมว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  เมื่อกระดูกได้ไม่มันนะก็ให้มันเป็นคน
ไม่เอา
มันมัน
นุ่มมันใหญ่อะ
เฮ้ยเจ้าหู
นุ่มแม่มันใหญ่มันออกลูกอ่ะนุ่มไม่เออแนมหนาบ่อยากกินอันนี้หมูหมูหนึ่งนะคะ ตำบักหุ่งไหมอ่ะ อืม
มันใส่หายเนี่ย
หืม
หายเนี่ย
อืม
ไม่แบบ
เบื่ออามาก ปีกกาไม่ครับเนี่ย อืมว่าหน่อย เห็นมากพี่น้อง
มาแค่นี้ก็ได้เป็นเลยลูกพ่อหาเลยลูก
นี่นั่งเอามา
ดังมากเลย
ถ้าเราเก็บบอก
มาผัดหมู
เอาเอามาอย่างนี้บอกมึง
อืม
ห้าร้อยโล
โอ้หาขึ้นบาทไปจ้ะ
อืมเฮ็ดพอหาร้อยโลพี่น้อง
มา
ฝากมากกรุงเทพ
หาหาหา
ลายหลัง
นะ พี่น้องทั้งต่างประเทศอยากกินอยู่บ่คะเห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะหัวพี่ เห็ดเพาะเนี่ยมันเป็นเห็ดกลมๆอ่ะพี่น้อง ให้ฝากมากรุงเทพห้าร้อยโล ห้าร้อยอีดีบ่เมีย
เราจะมาหาร้อยมันมีใจเรามาหาร้อยมาสองร้อยมันถือมันยังไง มันเน่ามันยังเบิด
มันจังเหมือจังหนาวเห็ดเพาะ
เฮ้ยมันก็ว่ามันพอมันจะอยู่
แต่ถุงละพับบัวนี่หายใจแบบเรา
เพื่อเพิ่นอยากกินเนาะ
เราตอนไปซื้อแล้วเคยกูดีใจว่ะ
แต่ขายแย่ยังดีแล้ว
วันแม่มันว่าจะตอนไปกิน
เอามาขายพี่น้องฮะ เอามาขายทางกรุงเทพนะคะ แต่ว่าพี่น้อง ก็อยู่กันไกลเขาจะอยากกินอยู่หรอก
ใจมีเลยค่ะ
พี่น้องทางต่างประเทศก็คือสิ
มาหกก็ฟังเลย
กินเห็ดเพาะกระป๋องเอาเนาะ
ผมไม่ท้องพระไม่ท้องฟัง มันถือหาดอกเลย
ยังให้พอบอก
อืม หาดอกก็หาหาที่พอที่ฉันไม่ตัว
ให้พอหันนะ
เออ ก็ทำไมมาเตะมาเตะ ตายสิ บุกก็เตะด้วยเลย มีเพื่อนเพื่อนที่สองของเขาเนี่ยที่เขาที่เขา ก็มาเดี๋ยวก็ที่ ถ้าที่เกียจจะแล้ว มันไม่ได้เลย